Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else.
อามาค่ะ เออ กระเทยมาแล้วค่ะ ก็มาถึงคิวของน้อง Airi แล้วนะคะ เออ ที่มีลูกเพจขอมาว่าพี่ครับเล่น Airi ให้ผมหน่อย ตามจิกเก่งมาก อ่ะ พี่มาแล้วนะคะเอามาดูเลยนะคะ เป็น skin นี้เลยที่ จี เอ็ม แจกฟรีนะคะ เออ เป็นผีเสื้อชมพูเวอร์ อ่า สรุปว่าเหมือนกูต้อง roam ปะ อีดอก กูไม่ได้ทำใจมา roam นะแม่ แล้วกูเป็นผู้หญิงคนเดียวในทีมอ่ะมึง อีดอกผมกูยาวทำไมก่อน ฉันเป็นชะนีนะคะ ฉันเป็นผู้หญิงที่แบบว่าตัวเล็กๆค่ะ ฉันต้องได้เป็นเลนกลางสิคะ ฉันต้องได้เป็น mage assassin สิคะผู้ชาย โอ้ย งงมาก อ่ะ แต่ในเมื่อผู้ชายเลือกแล้วเห็นแล้วว่ากระเทยคือแกร่ง กระเทยคือถึกได้แน่ๆ กระเทยก็ออกของ roam ไปเลยนะคะ roam ให้ผู้ชายแบบเยี่ยวๆไปเลย มาค่ะแม่ อู้อีดอก งงมาก ยังไง ยังไงเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนนะ อีหมา อีหมา อีหมาไม่สวย กระเด้งไปก่อน โอ้ <laughs> ว้าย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 ไปโดนว้ายว้ายว้ายอุ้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 ยว้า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 ยแขนเหรอ แขนสิ แขนฉันสิ หล่อนกรีดออกมา หล่อนกรีดออกมาเลย <laughs> มามึง เอามาดูกันนะคะว่า Airi roam คือจะมันจะได้ไหม แต่ว่าบอกเลยว่าอย่าหวังว่าฉันจะล้วงใครได้นะคะ อีดอก damage ต้องไม่มีแน่ๆนะคะ เพราะว่าฉันจะออกของแทงเป็นหลักเลย อ่ะ อูตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางแม่มาแล้วจ้ะ แม่มาปาปากงจักรพิฆาตแล้ว กรงจักรพิฆาตหมา อ้าว อีหมาตุย เออ เออ ตีช้างก่อน ตีช้างก่อน พรบคุ้มครองสัตว์ พรบคุ้มครองสัตว์จะโดนไหม จะโดนไหมถ้าตีช้าง อีดอก ยังไงคะ <laughs> ยังไง ว้าย ไม่มีค่ะ ยังไง ถอยก่อน ถอยก่อน มาเดี๋ยวฉันแอบก่อนนะตรงนี้นะ เออ ใครผ่านมาตรงนี้ฉันกระเด้งนะ ฉันจะทำให้กระเด้งนะ บอกก่อน เออ เคลียร์คลิปก่อน คลิปมันน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมึง อีทูเลน หนูต้องเลิกบวกก่อนนะลูกนะ หนูจะไปวอลแวร์กับเขาไม่ได้หรอกนะ เออ เลิกก่อนลูก ยังไงคะ เดี๋ยวกูดักตรงนี้เลย ตรงนี้เลย โอ้โอ้โอ้อีหมากระเด้งไปก่อนค่ะ วายหนีแล้ววาย แขนเหรอ แขน แขนก็ตามมาสิคะ ตามมาสิคะ เออ เออ ยังไง กูดักนะ ดักนะ เอาสิ สิ โอ้ยไม่เดินมาวะ ไปไหนกันหมดเลยอีดอก ยังไง ก็เธอจะกลับบ้านแล้วนะ ถ้าไม่มากันอะมึงเดี๋ยวกูก็ทิ้งเลนไม่ได้ป้าอีดอก แต่ถ้ามันโถม carry ล่ะ ไม่ได้ อู้ นี่ไง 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 พูดไม่ทันขาดคำเลย อีลิงมาแล้ว อีลิงมาแล้วหนึ่งอ่ะ ลิงฝั่งเรากับลิงฝั่งเขา ใครจะเป็นซุนหงอคงนะคะ อีดอกงง มาดูกันว่าใครจะเป็นซุนหงอคงที่แท้จริง ใครจะเป็นซุนหงอคงที่เซินเจิ้นเอามาดูเลยนะคะ
Surprise, motherfucker.
โอ้อ๋อเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหมาอีหมากูขอโทษ แรงมากเมื่อกี้คือดักฆ่าฉันเลยอะโอ้อีลิเลียนาเกินไปนะได้จ้ะเดี๋ยวอย่าให้ฉันเจอตัวนะฉันจะโชว์งูจ้าว่างูฉันใหญ่เวอร์ เข้าก่อนเข้าพุ่มหญ้าก่อนพุ่มหญ้าสวรรค์นาล่าล่าสัตว์ก่อนอู้นี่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 ฉันเจอสัตว์หนึ่งตัวฉันเจอน้องหมาหนึ่งตัวฆ่าน้องหมาเร็วไป อย่ามั่นอีดอกทองฆ่ากูหลอกเมื่อกี้มึง ตายไปเลยจ้ะ ก่อนนะฉันเดินหาก่อนอีดอกฝั่งนู้นมีทั้งช้างมีทั้งลิงมีทั้งหมาอ้าวอู้อู้โอ้ฉันเจอซึ่งงกคงกำลังจะไปชมพูทวีปอุ้ยฟิกเกอร์เก่ง ฟิกเกอร์เก่ง ยังไงยังไงจะตีโอ้โอ้ช้างมาช้างมาอีดอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งถอยก่อนถอยก่อนมึงเดี๋ยวโดนพรบคุ้มครองสัตว์อีดอกฝั่งนู้นคือสัตว์เยอะเวอร์ <laughs> ลิงช้างหมาอุ้ยมีหมดอ่ะอีโจ๊กเกอร์นี่ก็ยิงเก่งเอาดีๆบาซูก้าของมันนี่คือเจ็บนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่เจ็บนะเอาดีๆเห็นเป็นแบบว่าของเล่นหรือว่าเป็นแบบไม่แรงก็เถอะอีดอกผ่านหัวนี่คือเจ็บนะ ยังไง ยังไง อย่าให้ฉันใกล้หล่อนได้นะฉันจะโชว์งูจ้ะ ยังไง โอ้โออีโจ๊กเกอร์นี่ก็น่าตายเนาะอีดอกเลือดแค่นั้นนะมึงเอ้ย โอ้โอ้โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่เหรอว้ายเจอลิงกระแทกหน้าลิงไปก่อนหนึ่งแมตช์หวานๆอูไปไหนไปไหนไปไหนอีลิงอีอุ้ยมันอันติหนีไปเร็วแม่ ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โอ้ช้างมาช้างมาอีดอกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนพรบคุ้มครองสัตว์อีดอกถอยมาก่อนถอยมาก่อนฝั่งนู้นคือมีสัตว์เยอะมากมีทั้งลิงทั้งช้างทั้งหมานะคะงงงงไปหมดเลยอ่ะยังไงโอ้โอ้ล้วงเหรอหล่อนล้วงผู้ชายฉันเหรอหล่อนล้วงผู้ชายฉันเหรอว้ายผู้ชายตุยมั่นเหรอนี่นี่เอาดาบฟันหัวขาดเลยกระเทยอย่ามั่นโอ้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 อีดอกช้างพ่นน้ำไม่ไหวแล้วแม่กูเปียกไปหมดแล้วแน่งงถอยก่อนค่ะ ฮายาเตะถอยมาก่อนค่ะไม่เล่นค่ะถอยมาเนอะถอยมาก่อนจังหวะนี้เมืองถอยก่อนนั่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 นเกือบตุยเลยไหมล่ะเกือบขิดเลยไหมล่ะอีดอกเกือบสุขขิดในวันที่ดือแล้วไหม อีดอก งงโอ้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 นี่กระเด้งไปก่อนยังไงอูลิงมานะคะใน map ใน map เล็กคือลิงมาแล้วลิงมาฉันจะเข้าให้เลยฉันจะยอมถวาย ulti ฉันมาแล้วค่ะ ulti ใส่หน้าไปเลยลิงมึงทุบช้างทำไม มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วจ้ะไม่กลับใช่ไหมไม่กลับใช่ไหมอีแมลงวันหัวเขียวก็เด้งไปก่อนแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันผู้ชายปัวอุ้ยหนีเก้งกูแรงมากแรงมากแข็งก่อนเลยกูแข็งก่อนค่ะเออมาเร็วฮายาเตะฮายาเตะเอามันเออตายไปก่อนอย่ามั่นนะอีแมลงวันหัวเขียวอีโจ๊กเกอร์อีดอกทองเอาป้อมเลยค่ะปัว ปัว ปัวเราต้องได้แล้วล่ะอันเนี้ยโอ้โอ้ลิงลิงโชว์งูให้ลิงดูเออนี่มาทำไมมาทำไมอีดอกมาตุยที่แท้ทรูงงมากกลับบ้าน ฉันรอพี่ที่ทุ่งหญ้าทุกวันเลย พี่ไม่มาสักทีเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโชงงูผู้ชายว้ายมานี่ค่ะมานี่ค่ะอีโจ๊กเกอร์อีโจ๊กเกอร์อีดอกทองเออตายไปก่อน คิดว่าไม่มีกระเทยดักรอหรอกค่ะก็เทยดักรอนะคะช่วงนี้ฉันบอกให้ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกกระเทยจะดักอยู่ในพุ่มตลอดอ่ะไม่มีค่ะเอาป้อมเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมเลยเดินไม่ดูพุ่มก็ตายไปเลยค่ะตกกระจายตาย ยังไงยังไงต่ออู้เอาแดงไหมเออเวทแดงมันก่อน โอ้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 อีมวยอีมวยเดินไม่ดูเดินไม่ดูหรออีดอกอุ้ยลิงลิงล้วงลิงล้วงตามล่าลิงก่อนตามล่าชงโง่คงก่อนที่กำลังจะไปชมพูทวีปอุ้ยหนีเก่งหนีเก่งเหรอทุเรนเร็วๆทุเรน ulti ได้ไหม Thunderbird ไปเลย Thunderbird ไปเออได้ไหมโอ้ได้ลิงแล้วมาจีช้างก็มานี่จ้ะช้างก็มานี่อุ้ยถอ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 ยก่อนถอยก่อนจังหวะนี้ไม่ทันแล้วค่ะแม่เออกระเทยกดเออโล่ไปให้แล้วนะคะไม่มีตัวช่วยแล้วนะถอยมาก่อนเออขายของออกแทงแม่งเลยเออจะถ้ายืนให้ผู้ชายได้ช่ำๆนะคะนานๆโอ้โอ้มาแล้วค่ะอุ้ยผู้ชายตายอย่างอุ้ยไม่ทันเลยอ่ะ อุ้ยผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้วมึงมึงเออเออกระเทยก็เดินเข้าไปแล้วพูดว่าฮัลโหลวะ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 ว้าวว้าวว้าวโดนไถอีดอกถอยก่อน ถอยเลยนะคะไม่บวกนะคะตอนนี้คือกระเทยเสีย ulti ไปแล้วเพราะว่าไม่มี damage เลยอีดอกกระเทยออกแท้งไปเลยไม่มี damage แล้วเออถอยมาก่อนแม่จังหวะนี้ไม่ได้ ulti ฉันไม่มีแล้วนะโอ้โอ้ยเจ็บอีดอกครึ่งหลอดเจ็บมากเอาแล้วอีนั่นเข้ามา warp อะไรตรงนี้เนี่ยอีทุเรนอีดอกทองเออมึงถอยก้อนถอยต้องไปเอาเจ้าแม่นาคีแล้วล่ะมึงต้องไปบูชาเจ้าแม่นาคีก่อนให้เจ้าแม่นาคีช่วยปะมาเร็วๆเออ มาเร็วๆมาเดี๋ยวฉันจะทำพิธีให้เดี๋ยวฉันจะทำพิธีให้สมรองแรงบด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 งเจ้าบ้าบาหยันช่วยคำให้เจ้าแม่นาคีออกมาจากถ้ำด้วยเธอถ้าแม่นาคีจะต้องมาด้วยลูกด้วยเธอสาธุ ไปตีไปเร็วๆฉันทำพิธีให้แล้วไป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 อีดอกตีเร็วๆกูจะตายแล้วอีห่าเอ้ยกูหนีก่อน <laughs> อีดอกเจ้าแม่นาคีให้พรมาแล้วค่ะเออกำเนิดเจ้าแม่นาคีแล้วหนึ่ง ไป ไปต่อเลยยังไงตรงนี้คือยังไงคะอีดอก จะบวกเหรอนั่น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 ลิงลิงฝั่งเราเข้าไปแล้วกระแทกหน้าอีหมาไปก่อนเอออีหมาตุยแล้วตามโจ๊กเกอร์อุ้ยฟิกเก่งมันฟิกไปแล้วมันนี่สิอีมวยดอกทองไถ่เก่งรู้ทั้งไถ่อีดอกทองนี่ตายไปก่อนเลยมัน เออเจ้าแม่นาคีแทงป้อมให้แล้วปั๊บเราเอาป้อมเลยโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะชนะแล้วมึงไปโอ้ว้ายอย่านะอย่ามาแปะฉันนะอีโจ๊กเกอร์ อย่ามาแปะฉันเด้อฉันกลัว ยังไงเออตรงนี้ต้องได้ป้อมแล้วล่ะคลิปเข้าพอดีเลยไปค่ะยิงยิงแล้วตีเลิศเอาไปต่อยังไงออกของก้อน ฉันออกเป็นอันนี้เลยดาบแดงไปเลยขอ damage หน่อยแล้วกันในเมื่อเกมนำแล้วอีดอกเออ ดาบแดงที่ฉันใฝ่ฝันต้องมาปะ ต้องมาแล้วป้าดาบแดงเนี่ยเออว้าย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 อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะมึงกูก็ แทกหน้าไปก่อนว้าย เอามาค่ะเกคลิปก่อนเคคลิปก่อนเออมาค่ะ กูว่าอุ้ยเออฮายาเตะมามาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวฉันแทงให้ฮายาเตะนี่คือเก๋อยู่นะตามกระเทยเวอร์รู้ว่ากระเทยคือแบบว่าแทงได้ไงนางก็เลยเกิดไงเออไปขัดตีป้อมเร็วฮายาเตะเร็วเร็วเร็วอุ้ยลิงมาลิงมากระแทกหน้าไปก่อนหนึ่งแมตช์หวานๆนี่นี่อย่ามันอย่ามันอุ้ยมันไม่ตายอะมึงตายตายปะตายปะไม่ตายหรออีดอกอีมวยตายแทน <laughs> อีลิงไม่ตายอีดอกอีลิงพาเพื่อนมาตายงงอ่ะถอยก่อนเอาแดงก่อนเอาแดงมันลดไปค่ะเวทให้หมด เวทให้หมดเวทให้หมดเลยอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือเก็บให้หมดไปค่ะ เออมาตีมังกรก่อน ไปตีมังกรอุ๊ยปาฏิหาริย์มังกรหายมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน เมืองมังกรหาย <laughs> อีดอกกระเทยจะมาเอามังกรให้เพื่อนซะหน่อย ยังไงคะ ยังไงคะแม่ เงียบอีดอกตอนนี้คือเงียบเงียบไปหมดอีฝั่งนู้นคือเงียบหายไปไหนหมดแล้วอีดอก ยังไงนางต้องซุ่มอยู่พุ่มไหนเดี๋ยวฉันดูก่อนเดี๋ยวฉันดูให้ก่อนเดี๋ยวฉันดูให้ก่อนนะ เออนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ตรงนี้นี่เอง เออเออสโลนไปนี่อีช้างอีอุ้ยเฮ้ยมันกดอันติแล้วมึงมันล้างแล้วมันล้างสถานะแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก้อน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 แทงยังไม่เข้าคากระเทยผู้ชายรอแทงเข้าก้อนอีดอก รอให้กูแทงให้ก่อนชะนีคนเดียวในกลุ่มเนี่ยงง นั่นนั่นนั่น ถอยมาก่อนแม่ยังไม่บวก อันไหนอันไหนอันนี้หรออันนี้หรอเลนนี้ใช่ไหมผู้ชายเลือกเลนนี้ใช่ไหมได้ค่ะเดี๋ยวก็เธอจะเข้าไปล่อ skill ให้นะแล้วทุกคนใส่ให้หมดเลยนะโอเคไหม ไปค่ะ ไปค่ะป้อมนี้ต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วแหละเลิศ ว้ายเจ็บอยู่นะอีโจ๊กเกอร์อีดอกทองโอ้โอ้มาทำไมมาทำไมนี่นี่กระแทกหน้าไปก่อนว้าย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 ไม่ได้เลยแม่ไม่ได้เลยถอยก่อนอีดอก กระเทยเข้าไปได้แค่แป๊บเดียวเองเลือดหายเลยอ่ะไม่กลับค่ะอุ้ยเออเรามีเรามีแบบพลังเพิ่มจากคองอยู่ใช่ป่ะจากเจ้าแม่นาคีอยู่นี่ใช่ไหมเออไม่ต้องกลับค่ะเดี๋ยวเลือดก็เพิ่มเวอร์ ยังไงต่อเนี่ยเรียนนี้คือยังไงอุ้ยหายตัวเก่ง ไปค่ะไปค่ะไปค่ะยังไงต่อเร็วโอ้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 อีโจ๊กเกอร์อีโจ๊กเกอร์ โอ้ยังไงยังไงอีโจ๊กเกอร์มานี่สิมานี่สิอีดอกทองมานี่สิมันอีดอกทองมานี่สิโอ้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 ฉันรอ skill ให้แล้วไปทุกคนมันหมดแล้วมันหมดแล้วมึง skill มันหมดแล้วเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเออเออลิงลิงเข้าไปเลย ได้ได้เชื่อนี่ดิได้เออเห็นไหมเห็นไหมฟอเรนเข้าแล้วไปค่ะไปค่ะทันเดอร์เบิร์ดไปเร็วเว้ย มาค่ะมาค่ะยังไงเจ้าแม่นาคีจะแทงป้อมให้เราไหมแทงแล้วก็เข้าไปเลยสิคะ ก็เข้าไปเลยสิคะโอ้ย มานี่สิมานี่สิ มานี่สิมึงมึงมึงไม่อยากเอาอีช้างอะอีช้างมันแข็งมานี่สิกูไม่ได้แซงคิวมึงจะมาว่ากูทำไมมึงจะมาว่ากูทำไมว้าย ฝากด้วยจบเลยจบเลยเลิศเออเก๋มากอุ้ยอ่ะจบแล้วนะคะเออรับบทเป็นหญิงเดียวในทีมแล้วก็เป็นแทงด้วยนะคะเอออ่ะจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะบ๊ายบาย